กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินป่นค่ะ สัญญานึกอยากกินป่นมากมายเลยพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูนะคะ มีทั้งแห้งมีทั้ง น้ำ มีผักลืมผัว ผักชะอมนะคะ พี่น้องค่ะผักชะอม แล้วก็มี ปลา ไออะไรนะ หมูที่เหลือเมื่อวานนี้ก็ มีเพิ่ม มา นี่ค่ะ เพิ่มมาแล้วก็มีปลาทู มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันวันนี้หุงข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียว นี่ค่ะข้าวเหนียว ลูกอยากกินข้าวเหนียวหุงเองพี่น้อง มาค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้ะ เลิศ ผักลืมผัวจ้ะ ตัด ชม นี่ค่ะ ดูสิ หน้านี้ผักลืมผัว เมื่อวานเรืออยู่เนี่ย บักดินฟ้า บักดินไม้เนี่ย ว้า อร่อย อร่อยพี่น้องค่ะ ชะอม ใส่พริกขี้หนูสวนเล็กๆเม็ดเล็กๆอ่ะ ปลาทูด้วย ไม่ใช่คนอีสานแท้ดูสิ อาหารหลัก ข้าวหลัก ที่บ้าน ทางสุรินทร์เขากิน ทางบ้านนะ เพราะว่าสุรินทร์มันมีหลายกลุ่ม มีซวยมีลาวมีเขมร หลายภาษา ไทย จีนก็มีนะเยอะแยะ แถบบ้านเขากินข้าวเจ้า มันก็ใส่แต่ข้าวเจ้าปลูกแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวไม่ค่อยปลูก เมื่อวานอ่ะ แต่สู้น้ำพริกสัญญาไม่ได้หรอก อร่อย ดูด้วยนะ มันมีคู่เหมือนนะเนี่ย ไอ ผักลืมผัวมีคู่เหมือนนะคะ อร่อย โอ้แซ่บ น้ำพริก มามืดทุกวัน ช่วงนี้ กรอบ นี่ค่ะ โซยเลย นี่พี่น้องค่ะ ดูสิ มันเป็นพริกเขียวนะ มันสีอย่างเงี้ย อืม อืม ว่าอร่อยป่น ป่น ชิบหายเลย <coughs> อร่อย มาเด้อพี่น้อง อืม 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 อ่ะ กินกระดูกได้เหรอ แทะสิลูก ผักลืมผัวพี่น้อง กินแล้วลืมผัวจริงๆนะ รสชาติเหรอ ไม่มีรสชาติอะไรนะ แต่มันออกหวานๆนิดนึง กรอบ หน้านี้เยอะ มื้อเย็น มื้อเย็นพี่น้อง โอ้ยดูสิ แซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาว่ามันเช็ดปากอยู่ โอ้ มันกับป่นค่ะ ป่นปลาทู เนี่ย จิ้มปลาทู สุดยอดเลย แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง กับข้าวอ่ะ กล้ากินเยอะคนนี้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะนี่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ฝาก subscribe ด้วยนะ